มาแล้วจ้า มาม่าที่ที่รักต้องการ
ขอบคุณครับ กินเลยนะครับ ว้า เอ้า กูสั่งมาม่าแห้งไปมึงเอาน้ำอะไรของมึงมาวะ ตอนสั่งไม่ฟังไม่รู้เรื่องอะสมองอะ บอกว่าแห้งแห้งเอาน้ำมาทำไมวะ แล้วสั่งอะไรให้มันรู้เรื่องดิฟังบ้างสติอะ กินแล้วเงี้ยเอามาม่าแห้ง
อยากกินแห้งเหรอจ๊ะ
จะเอาแห้งสั่งแห้งก็ไปทำมาใหม่เลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเมียจัดให้
สั่งไม่เคยรู้เรื่อง
นี่ค่ะ แห้งคลุกให้ด้วยค่ะ อ้าว แดกค่ะ แดกเลยค่ะ แห้งค่ะ กูทำน้ำให้จะกินแห้งก็เนี่ยแห้งค่ะ แดกเลยค่ะคุณเต่า เรื่องมาก
กินได้ไง กินได้
แดก มีน้ำจะแดกแห้ง แห้งสมใจมึงยังล่ะ ฮะ แดก กูบอกให้แดก จะคนทำไมคนแล้ว เรื่องมาก กูตั้งใจเนี่ยมึงทุกที
อร่อยอร่อยอร่อย
แห้งสมใจมึงยัง อ้าว แดก เรื่องมากที่สุดเลยมึงอะแดกให้หมดนะ